เก็บของ เป็นคนร้ายชื่อมรกตเอาเข็มฉีดยาเซลิงมาไหมมีไหมไม่มี มีแต่ มาว่างเปล่าเฉยๆมาแต่มือว่างเปล่า
เธอยังไม่ตายเหรอ
ไม่มียาเซลิงยี่ห้อนิโปเหรอ
ยัง ความตายมันแค่เฉียดผ่านฉันไปเท่านั้นเอง
10 ซีซีเหรอเอาไว้ฉีด
เพราะว่ามันรู้ ว่าฉันต้องอยู่อีก
ได้ที่ช่องเจ็ดสีหรือสมทบทุนธนาคารกรุงศรีอยุธยาสำนักเพลิงจิต
คนอย่างเธอ
บัญชีออมทรัพย์เจ็ดสีช่วยชาวบ้าน
มันไม่สมควรมีชีวิตอยู่ต่อแล้ว ฉันอุตส่าห์ไว้ใจ
เลขที่ 0-9-13247-1 สอบถามโทร 024026100789
เรียกเธอว่าเพื่อน แต่เธอหักหลังฉัน เธอทำให้ในเคนต้องตาย ฉันก็ไม่เคยบอกให้คุณยอมรับนี่ ว่าฉันเป็นเพื่อน แต่คุณ มันโง่เองต่างหาก
ก็อีซูซุ
ฉันยอมรับ ฉัน
มรกตกำลังหัวเราะ
ใครว่าฉันจะฆ่าคุณล่ะ
โลโก้อีซูซุที่ตึกยาเถื่อนล้อตึกวิทยาศาสตร์ยาเถื่อน
ทำแบบ มันไม่ได้ผลอะไร
ไม่ได้ผลอะไร
แกจะทำอะไร
แกทำอะไรนี่
ยิ่งเธอทรมานมากเท่าไหร่ ความแข็งแกร่งของนักสู้พันข้าวเหนียว
ไป
ก็จะยิ่งอ่อนแอลงเท่านั้น
อ่อนแอลงเท่านั้นนี่แหละ ขิมขอทำงาน คุณทำงานเสร็จแล้วต้องไปเฝ้าน้อง
แกจะทำอะไร
แกทำอะไร เตรียมจะฉีดนี่แหละ ฉีดแล้ว น้ำเหลืองเครื่องบินนกแอร์อินเทอร์เน็ตเอ็กซ์พลอเรอร์อยู่ที่เก็บฉีดยาเหรออยู่ที่น้ำสีเหลืองของคุณหมอโรงพยาบาลเหรอของมรกตนางจิ้งจอกกำลังโดนฉีดยาที่โรงงานยาเถื่อนเหรอนี่แหละ ฉีดดีกว่าคอย